ดีมันมีความหอมเหล้าอ่ะดีจริงๆใน Easy Coffee EP นี้ครับเรามีแฟนคลับ inbox มาว่าอยากให้เราทำเมนูชื่อว่า Eggnog ซึ่งได้ยินเมื่อกี้ก็มันคือเมนูอะไรวะแต่ก็เห็นว่าคอนเซปต์ก็คือว่าเวลาแบบหน้าหนาวอ่ะคนต่างประเทศแบบคริสต์มาสออกไปกินเหล้ากินอะไรก็ไม่เอาดีกว่าหนาวอยู่บ้านทำ Eggnog กินและเพิ่มความอบอุ่นในร่างกายวันนี้ก็มีการเตรียมต่างๆมาเยอะแยะมากมายเหล้านี่ติดปะวะโดนแบนไหมเนี่ยมันคือน้ำชา
น้ำชาครับ
โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มไปพร้อมกันเลยครับขั้นตอนแรกเนาะเราก็เตรียมในส่วนของไข่แดงนี่ฮะไข่แดงวันนี้ใช้4ฟองเนาะแล้วก็น้ำตาลทราย100 กรัมแล้วก็ตี คือจริงๆเนี่ยมันก็เป็นหัวใจหลักในการทำอาหารเนาะไข่แดงมาตีกับน้ำตาลอะทั่วไปอยู่แล้ว
ทองหยอดฮะอันนี้จริงๆพี่อมไอ้มันมีเป็นกล่องแบบพร้อมดื่มนะ eggnog เนี่ย
พูดจริง
จริงๆพร้อมดื่มเลย
พัชไลท์อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่มีจริงๆฮะแล้วคนบางคนก็ไปใส่เหล้าทีหลังแล้วกินเอา
เมนูนี้ใครจะกินเนี่ย
ไม่กินนะ
ได้กินใช่ไหมพี่เอาน้ำตาลทรายละเอียดมากไหม
ใช่ครับ พอละลายครับพอ
พอละลายโอเคมาขั้นตอนการผสมนมก็เราเตรียมตัวหม้อฮะทำมาม่ากินหรือเปล่าเนี่ย240 ml แถมให้นิดนึงแล้วกัน25ไป เราเป็นพ่อค้าใจดีนี่คราวนี้ก็วิปครีม ปึ้ง
ได้เหรอ
ต้องไปไปมามา
ได้เหรอฮะ
ได้
อ่า
มีอะไรทำไม่ได้มั้งวะกดแท้จริงๆเขาใช้เป็น heavy cream เนาะแต่เราใช้เป็นวิปครีมแบบนี้ก็ถือว่าที่บ้านน่าจะมีกันแหละถ้าไม่มีซื้อที่ไหน
บัวเขาขายด้วยเหรอ
ไม่มี <laughs> แค่ถามไปเฉยซื้อที่ไหน
อ๋อตกใจนึก
กูไม่ได้ขายของ
ว่าสินค้าเพิ่มมาแล้ว
เฮ้ยแต่เขาบีบดีว่ะ ตอนนี้ให้ทายว่ากี่กรัม
220
40เองแล้วเนี่ย
ใช่เหรอฮะ
เนื้อเนียนเบานุ่ม
ไม่ฟูแบบเป็นภูเขาเลยงั้น
นั่นน่ะสิ70กรัมเองอ่ะ หมดกระป๋องอ่ะ
โคตรเปลือง
กระป๋อง500กรัม
ก็ถ้าใครทำแนะนำว่าใช้ heavy cream ดีกว่าครับไปซื้อมา
ลูกค้าอาจจะรวยก็ได้อาจจะไม่ซีเรียสไง
เอาสบายแล้ว
โอเคอ่ะเสร็จแล้วตอนนี้ก็ได้อัตราส่วนที่ดีที่สุดแล้วจริงๆมันต้องมีลูกจันเทศแต่วันนี้เราไม่มีพูดตรงๆเลยเราก็เลยว่าไม่ใส่ละกันลองดูก่อนว่าสูตรนี้จะอร่อยไหม คนให้เข้ากันก่อน
พี่ว่าเดี๋ยวว่าต้องเช็คอุณหภูมิเรื่อยๆนะฮะ
โอ้
พอมันละลายแล้วก็ต้องจุ่มให้มันเหลือ 60 70
พี่ในเชฟเนี่ยดูก็รู้แล้วการเดือด
นี่เลยสักพักไข่สุกเหลือ5เลยเดี๋ยว
เฮ้ยตอนนี้วิปครีมละลายแล้วหอมว่ะคือกลิ่นมันแบบคล้ายๆเหมือนเดลี่แบบนมแบบตุ๋นอะไรอย่างเงี้ย
กินเหมือนนมเลย
ก็คือนมอ่ะเฮ้ยตอนนี้มันอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ50องศาเซลเซียสครับแต่จริงๆก็หลักวิทยาศาสตร์ของเขาก็ตรงกับกาแฟนะคืออุ่นนมไม่เกิน70ไง เพราะมันกำลังแตกตัวพอดีความเป็นแลคโตสน้ำตาลความหวานมันหอมสุดแล้วถ้าเกิด burn เกิน70ไป80เนี่ยนมมันก็จะ burn เกินไปแลคโตสเหล่านี้ไขมันเหล่านี้มันก็จะสูญเสียไปซึ่งความอร่อยของความเป็นนมมันก็จะน้อยลง เฮ้ยมีควันแล้วเฮ้ยถึงแล้ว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  โอเค
เรามานั่งลุ้นว่าต้องถ่ายใหม่ไหมถ้าไข่สุกไม่จบเลย
เอาแล้วนะ
ครับผมว่า
นี่ฮะ
ไซรัปวานิลากับเหล้าลงไปเลยนะฮะ
ได้เลย
เหล้าเขาใส่ที่240ไปหารครึ่งเหลือ120ครับผม
มันมีสูตรสำหรับคนไม่กินเหล้าเหมือนพี่ไหม
ก็ไม่ต้องใส่ครับ แต่พี่อมกินเหล้าครับใส่เลย
เฮ้ยดูดิสีแบบนวลมาก
กลิ่นนมผงเลยอะ พี่อมใส่ไซรัปวานิลาไปเลยไหมฮะแล้วก็ชิมเลย
ใส่เลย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  ลองดูลองดู
ประมาณกี่ml พี่อม10ถึงไหมฮะ
14.7
เก่งเหลือเกิน
นั่นช้อนตั้งไว้ใกล้ๆพี่อมนะ
เป็นไงฮะ
อร่อยมาก
ใช่เหรอ
หวานหอม วานิลา เสร็จแล้วก็ใส่เป็น เหล้ารำ120 ml
โอ้โห
อุ้ยเยอะนะ
ขอโซดาด้วยครับ น้ำลายแตกเลย
โอ้โห
ร้อยพอมั้ง
โอ้ยมันเยอะ
ร้อยพอพี่
ร้อยพอร้อยพอ
แต่ในคลิปฝรั่งใส่เป็นถ้วยอะบุ้มไปเลย
ไม่พี่มองว่าจริงๆใส่เยอะได้เพราะอะไรรู้ไหมแอลกอฮอล์มันก็แตกตัวในความร้อนไง
อ๋อมันจะเหลือไว้มันจะเหลือ
ใช่มันก็จะไม่เข้มเหมือนเวลาอาหารจีนอ่ะใส่ไวน์ลงไปอ่ะไก่ต้มเบียร์เงี้ยไม่เห็นมีใครเมาคนกิน
ใช่ใช่
ถูกป่ะ
มันจะเหลือพวกกลิ่นของเครื่องเทศที่ว่าเขาทำเหล้าอ่ะมันจะตกค้างอยู่
ใช่ แอลกอฮอล์มีไม่มีอยู่แต่ว่าถามว่ามันไม่100%เหมือนกินอย่างนี้หรอกถูกป่ะมันอาจจะสูญเสียไป ลองชิมใน stage นี้ก่อนได้ไหมดี <laughs> มันมีความหอมเหล้าอ่ะขึ้นจมูกแบบแล้วมันมีความวานิลามีความนมครีมโอ้ยแม่งดีดีจริงๆแอลกอฮอล์เยอะไหมอ๋อเดี๋ยวอีกสักเม็กได้ไหมขอลองก่อน
มีแอลกอฮอล์เยอะไหมครับ
รีบทำมาเสร็จแล้วพี่อมพี่อยากกินด้วย
อ่ะโอเคอันนี้เสร็จแล้ว
ไข่ขาวครับไข่ขาวตีเป็นฟองแบบฟูเลยอ่ะ
ลองดูว่ารู้มาทำได้ไหมแต่ตามรอบต่ำๆเอาเป็น speed 1ก่อน คือถ้าเราให้ความเร็วมากเกินไปมันทำให้เนื้อมันไม่ฟูไม่เกาะหรือเปล่าอันนี้แบบวิทยาศาสตร์ทางอาหารหรือเปล่ามันต้องแบบเรื่อยๆรอบอย่างนี้หรือเปล่า
หรือว่าเราออกมาตีเองต่อไหม เออมันยังมีความนั่นอยู่เลยแต่มันก็มีฟองมันก็มีนั่นขึ้นมาหน่อยนะ ไอตอนที่ใช้ลูมาควอตออก
ไม่คือการทำงานไม่เหมือนกันไงอันนี้หัวมันจะเป็นแบบเนี้ย สปริง
มันด้วยความมัน
เห็นบาร์เทนเดอร์เวลา shake ก็จะใส่สปริง shake อ่ะ
สร้าง bubble ได้เยอะกว่าใช่ไหม
ใช่โอ้ได้แล้วมั้งเนี่ย
เขาบอกว่าให้ยกขึ้นมาแล้วมันตั้งยอดได้โอเค แล้วก็คน เอ้ยดูกล้องไอ้หนุ่ม
โอเคนี่คิดดูว่าน่ากินขนาดตากล้องเผลออ่ะ
อันนี้มันตะกะอยู่แล้วพี่ยง
<laughs> เฮ้ยเป็นครีม คือพี่ว่าอุณหภูมิประมาณแบบ50องศาเนี่ยมันก็ทำให้ไข่ขาวมัน เริ่มแบบเซ็ตตัวได้นะ โอเคอ่ะ เสร็จแล้ว
เรามีตะบวยไหม
ไม่มีอะดิอันนี้ช่องกาแฟนะไม่ช่องอาหาร Eggnog ฮะ
ดูแบบเน้นนุ่มลงเลย
มองสีมันจะแบบแบ่งชั้นลงมาด้วยหน่อย
พอป่ะแค่นี้
ไม่เขาเอากลิ่นเฉยๆพี่อม
โอเคชิมนะ อร่อยมากอ่ะพี่
มันเหม็นกินเหล้าไหม
มีเหล้ากินเหล้าแรงเลยขึ้นเลยกินแล้วรู้สึกวาบด้วยนะ วาบตรงคอ เพื่อเชยมันหอมมากเวลาที่เราดื่มแล้วจมูกมันติดอ่ะ มันได้กลิ่นหอม feeling เหรอเนื้อข้างบนอ่ะมีความเป็นครีมแบบมูส รู้สึกแบบความหวานเดี๋ยวความหวานที่ว่าน้ำตาลทรายส่วนหนึ่งแล้วก็ไอ้ส่วนของ วิปครีม น่าจะมีความหวานส่วนหนึ่งแต่ถ้าเกิดเราแบบอยากทำเมนูนี้แต่ไม่อยากให้มันหวานมากอาจจะเปลี่ยนเป็นครีมที่มันแบบไม่มีความหวานเลยอันนี้อาจจะทำให้ความหวานมันลดน้อยลงความรู้สึกพี่หวานไปนิดนึงแต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อยมากแล้วก็ส่วนของความเป็นสีแดงข้างล่างอ่ะรู้ได้เลยว่า ความเป็นเหล้าแบบเยอะ100 ml นี่ถือว่าโอเคเลยนะไม่แปลกใจเลยถ้านึกภาพแบบเราไปอยู่ต่างประเทศแล้วแบบนั่งกลางแดดนะแบบต้องการความอุ่นแล้วก็เสิร์ฟเมนูเนี้ยแล้วกินนะโอ้โหน่าจะแบบฟินน่าดู
อร่อยชิบหาย พูดเลยไม่ออกแต่ติดนิดนึงติดที่มันหวานไปนิดนึง
ใช่หวานไปหน่อยแต่ถ้าเอาความอร่อยเนี่ยให้10เลยนะและนี่ก็เป็นเมนู Eggnog ครับจากแฟนคลับที่ขอมาครับทำให้แล้วนะตามสัญญาครับใครอยากได้เครื่องดื่มเมนูอะไรอยากให้ Easy Coffee ลองทำไปพร้อมกับคนดูก็คอมเมนต์มาได้ฮะแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับ EP นี้สวัสดีครับบ๊ายบาย